ครั้งชนะ 23 และเสมอ 2 Please get your hands together for Jonathan Ferreira from Brazil.
ปิดท้ายวันนี้ครับวันมหาสงกรานต์ครับ มวยมันๆกับ เด็ดมวยเดือดในรูปแบบของซัดกันแหลก 68 กิโลกรัมครับคู่นี้เปิดตัวนักมวยจากประเทศบราซิลโจนาธานเฟอร์เรรา วัย 27 ปีครับสูง 175 เซนติเมตร ในทีมของภูเก็ตไฟท์คลับ
Representing Brazil, this is Jonathan Ferreira. และคู่ชกของเขาครับ อายุเพียง 18 ปีครับ จากพะเยาประเทศไทยครับ วันนี้จากค่ายมวยสอยิ่งเจริญการช่างนะฮะ ต้องขอสวัสดีลูกพี่นะครับ หัวหน้าคณะนะฮะหัวหน้าค่ายสอยิ่งเจริญการช่างครับป๋ารอฮาเล่นะครับ มานั่งกันถึงขอบเวทีวันนี้ครับลุ้นกันนะฮะ นักมวยจัดเต็มแน่นอนครับ วันนี้ชกมาแล้ว 50 ไฟต์ชนะ 34 และเสมอ 1 ขอเสียงปรบมือให้น้องโอสอยิ่งเจริญการช่าง from Thailand.
ลูกพี่มาเองครับป๋าลอฮาเล่ครับคุณสากลชัย
18 years of age from Phayao Province, Thailand.
ชิมพลีครับ ยุคนั้นยังอยู่กับสอยิ่งเจริญการช่างครับน้องโอ
150 fights and 34 wins. This is น้องโอสอยิ่งเจริญการช่าง
นักมวยจากเหนือครับ หนุ่มจากกว้านพะเยาครับวัย18ปีครับ172คู่ต่อกร27ครับ175ธนาชัยจำนงครับบนเวที โดนถีบหน้าก่อนเลยครับ
คู่นี้จับตาดูดีๆเลยนะครับเอาของดีมาโชว์ให้กับแฟนๆเด็ดมวยเดือดได้ดูกันเลยครับ ต่อยังไงครับถึงได้มาอยู่ในรายการเด็ดมวยเดือดในเรื่องของซัดกันแหลก แหมรูปร่างนี่ก็ชายงามเลยนะครับน้องโอ กล้ามเนื้อบึกบึนมาก
ค่อยๆเลาะเข้าไปครับ ขวาซ้าย ดีดไปเรื่อยครับทางด้านของน้องโอ
โอ้ยเจอแล้วครับแม่ หมัดขวาของน้องโออย่าไปล้อเล่นนะครับ หนักแรง
โอ้โห หวดเข้าไปแต่ละดอก โจนาธานก็ไม่ธรรมดาครับนิ่งๆนะครับจากภูเก็ตไฟท์คลับ เอาครับดูครับใครจะถึงก่อนครับใครจะแม่นกว่ากันครับ ต่างคนต่างเปิดแล้วนะครับ สังเกตดูว่ามวยทางช่อง8นั้นไม่ต้องบิ้วนานกรรมการไม่มีการบ่นนะครับ พึมพำพึมพำครับชกหน่อยชกหน่อยไม่มีแล้วครับดูครับ คุยกันก่อนขึ้นเวทีเรียบร้อยครับต่อยแบบไหนครับต่อยแบบไหนต่อยแบบไหนโอ้
เอายังไงครับแม่ยืนนิ่งโอ ยร่วงแล้วครับ โอ้ไปยืนรับนี่ก็โดนสิครับแบบนี้
ไหวหรือเปล่าครับ แม่
ยืนขึ้นมาได้ครับยังงงๆครับ
โอ้ต้องชมครับต้องชมโจนาธานครับพร้อมที่จะสู้นะครับ
แหมไม่ได้อยู่ในดงอะไรก็ยืนงงได้ครับตอนนี้ครับโจนาธานเฟอร์เรล่าครับ โอ้พายุเข้าบราซิลเลยครับน้องโอลุยแหลก
ครับ แม่มาพร้อมสู้ครับโจนาธานนี่ถ้าร่างกายฟิตซ้อมไม่ถึงนี่ลำบากนะครับ บ่งบอกถึงความเป็นนักสู้ครับใจแข็งแกร่งมากครับโจนาธาน ซ้อมดีซ้อมถึงแล้วครับ ครับ
โอ้ยระวังครับระวัง
ข้อสำคัญครับต้องจ่ายคืนเร็วๆครับ
หันมาเล่นงานลำตัวบ้างเลยครับน้องโอ โดนใบหน้าอาจจะทนได้ครับ อาจจะตีเข้าหน้ายังไม่ถึง กาต้องยกสูงเลยครับโจนาธานเฟเรล่าครับอ้าวโดนอีกแล้วครับ ต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับยกแรกครับเหลือประมาณครึ่งนาที ยังไงต้องไปแก้เกมว่ากันยกหน้าครับ ต่อยลำตัวมาอีกแล้ว แหมพอรู้ว่าคู่ต่อสู้ฟื้นนี่ก็ยังไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่เลยครับน้องโอ
นั่นแหละครับบริหารจัดการให้ดีนะครับ ไม่ใช่จะใช้พละกำลังอย่างเดียวครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ต้องหลากหลายครับครับรอดไปได้ครับทางด้านของโจนาธาน
ได้ไปแล้วหนึ่งนับนะครับยกแรกของน้องโอสอยิ่งเจริญการช่างไปดูภาพช้าครับ โอ้โหดูเข่าเต็มๆแล้วรับเยอะเลยครับดูครับโอ้โห แล้วก็ค่อยๆร่วงลงไป
แม่น่าจะโดนเข่านะครับค่อยๆจุกนะครับ พอโดนเข่าแล้วกาดมันร่วงครับแม่ มาเป็นชุดเลยครับ แต่ก็ฟื้นเร็วนะครับโจนาธานถือว่าใช้ได้เลยครับร่างกายหัวใจครับ พร้อมสู้ครับครับยกสอง ลุ้นต่อครับ
เอายังไงครับ โอ้โหตกใจครับลื่นเลยครับน้องโอ ต้องมาเอาคืนเลยครับยกนี้ครับโจนาธานเฟอร์เรร่าครับยกที่แล้วโดนนับไป ขวาเนื้อตบซ้าย ทางเลือกไม่เยอะครับโจนาธาน
ครับ มีศอกตั้งมีศอกสะบัดเข้าไปนะครับโจนาธาน พยายามจะแก้หมัดของน้องโอครับ
ยกกาสูงๆครับเดินเข้าไปครับกาชวนทะเลาะครับ ศอกงัดโอ้โหเข่ามาเข่าตาม ลุยแหลกแล้วครับตอนนี้น้องโอ ไม่ได้มีเฉพาะหมัดนะครับ โอ้โหแข้งขวาฝัง
เดี๋ยวดูว่าโจนาธานจะทำอย่างไรนะครับ
แหม่ เฟอเรล่าตอนนี้ก็ออกอาการไม่กลัวเลยครับยกกาสูงๆเดินเข้ามาเลยครับมั่นใจว่าทนได้ครับ
ตบซ้ายแทงขวาตบขวาแทงซ้ายครับ
อย่าบุกเพลินนะครับโจนาธานเฟอเรล่า ลุยแหลกแล้วครับตอนนี้โจนาธานเฟอเรล่า
พยายามตั้งศอกสู้นะครับ
ตัดลำตัว
ซ้ายเอาครับ ต่อยหน้าอาจจะ ไม่สะดุ้งลองเคาะสีข้างดูบ้างครับ ครับพยายามจะแลกเหมือนกันครับโจนาธาน
โอ้โหโดนหมัดหน้า หมัดซ้ายครับโอ้โหไปเลยครับลูกนี้
เอา คว่ำเลยครับ แม่ ไม่ต้องนับแล้วมึงครับโอ้โหเจออะไรเข้าไปครับ แม่ต้องประคองปีกเลยครับดักแม่นๆทีเดียวครับแม่เล่นเอาตัวเองเลือดกำเดาทะลักไปเหมือนกันครับน้องโอ
งงครับแม่โจนาธานเฟเรล่า
โอ้โหดูครับ ถามพี่หมอเกิดอะไรขึ้นครับดูครับโดนอะไรเข้าไปครับ โอ้โห ตบซ้ายครับแล้วดูท่าหล่นครับโอ้โห หน้าฟาดกับพื้น สปริงเด้งขึ้นมาอีกทีครับแม่ <laughs> ป๋าหลอปรบมือให้ครับ
And gentlemen, our main event this evening has ended with a huge knockout in round number 2, please.
เป็นชัยชนะ Knockout แบบสวยงามครับ
The red corner.
น้องโอสอยิ่งเจริญการช่างครับน็อกโจนาธานเฟเรราไปได้ในยกที่2